อืม
แค่เหมือนผมกำลังเล่นเกมเองเลยตอนนี้มันเต็มจอที่ออกไม่เต็มนี่หว่าล้น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นี่ไง
พี่มังกรไม่ต้องรับมังกรไม่ต้องรับ
ไงมีแอบถุงมือมีแอบปีกดำฮิปฮิปไง หรือเป็นคนอย่างนี้ไงคิวทีดองไว้อย่างนี้ไง
ครับ
โอ้โหสิอันนี้โอ้โหอันนี้คือแลกแล้วใช่ไหมเนี่ย
แรกแล้วพี่พี่เต็มเปิดอย่างเดียวพี่
โอ้นี่คือโชคใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่
ใส่ยังไงวะ
แต่แบบนั้น
เฮ้ยผีมากิพี่ก็ยังไม่มีนี่หว่าอ่ะมา กดในไหนดีในห้องส่วนตัวเนี่ยนะ
พี่เอาที่พี่สบายใจอ่ะพี่
อ่ะตรงนี้เลยแล้วกันมาเราประเดิมไปตู้
ขอได้ของขอได้ปีกอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย
อืม
อะไรวะกล่องแรก
นี่ผมว่า
ตลกวะเนี่ย
อืม
เฮ้ยตลกวะเนี่ย กรี๊ดเลยกูเฮ้ยไม่ได้ตัดต่อจริงๆวิวพี่แชร์จอให้ดู ยิดแค่ กล่องเดียวนี่นะเฮ้ยทำไมเอ้ยเอ้ยเหมือนครั้งที่แล้วเดไอคลิปที่แล้วที่พี่เนี่ยที่พี่ทำมากล่องเดียวเหมือนกัน เฮ้ย
พี่
เฮ้ยเฮ้ย สงสัยแม่งมีคนมาจ้างให้กดแล้วถึงว่าไอเสือกับหมีแม่ง
เออผมว่า
โอ้โหได้ เฮ้ยไปแลกปะแลกปะ
ไม่ใช่ไม่แรกพี่ไม่รู้จะแลกอะไร
เอาแลกปีกสิ
ปีกมีแล้วพี่ผมได้มาแล้ว
เอาเหรอ เอาเหรอ
ก้อนนึง
เอา
เอ๊ะขอปีกแล้วกันพี่
นะไหนไหนพี่พี่ขอดูหน่อย อ๋อตอนนี้ก็เหลือเหลือเหลือกี่ชิ้นนะ
ก็เหลือทุกอย่างอ่ะพี่มีแต่ปีก
อ๋อโอเคอะไรพวกกล่องเดียวไม่ได้เลยกูงง เฮดเมาอ่ะ วิว
ผมว่าผมมีรางว่ะพี่ว่าผมจะได้ปีก
วิว วิวมันก็ต้องมีได้อะวิว
ขอเรื่องสูตรเรื่องสูตร
มันก็ต้องมี เฮ้ยสูตรอะไรไม่มี เราไม่เราไม่มีการบอกทรงบอกสูตรกันในนี้มันเป็นการ โอ้ย ได้แล้วกูด้วย พี่ว่าควรจะเปิดตรงนี้ดีกว่าไหม
แล้วแต่พี่เลย
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ย วิวเริ่มเราเริ่มหมดหวังกันแล้วมา
เริ่มจะท้อแท้แล้ว
เริ่มจะท้อแท้ละสี่ร้อยกล่องกู
อีกเยอะอยู่
เราจะได้หินกี่กล่องครับวันนี้
จะเอาปีกอ่ะ
เฮ้ยแบบเปิดคลิปแรกมาก็เปิดราวแรก
เออ
เปิดราวแรกอืม โอ้โหแบบเปิดราวแรกกูกระแทกคำไม่ลงไม่ลาไม่ยังกระจอกไม่มีใครบอกว่ายังไม่ตรงใจมาปุ๊บก็ได้หินไลเคนเลยกู สุดยอด
โอ้โห สุดยอด
โอ้ไม่ต้องตัดต่อแล้วคลิปนี้ลงสดเลยจริงๆสด
กดเลยพี่
<coughs> สดเลยจริงๆโอ้โหมาปุ๊บอะไรวะวิวทำไมวิวโชคดีอย่างเงี้ยวิว หรือว่ามันเป็นการเปิดกล่อง
ไม่พี่กดให้ผม
มันเป็นการเปิดกล่องครั้งแรกตั้งแต่ ไอ ดี พี่ป่าวะ ไอ ดี พี่ก็เปิดกล่องครั้งแรก
เออ
กล่องเดียว อะไร
ตลกอ่ะ
เอออะไรวะมาปุ๊บตอนแรกก็เปี้ยวกดเฉยๆนะเออเออโชคพันเนื้อพอพอกดแบบอ้าวไอ้ยี่ปีก เฮ้ยไม่ใช่หินลอยเก
เออ ผมเอาปีกพี่
ลั่น ลั่นเลยลั่นเลยกูเฮ้ยไม่มีอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่ไม่พี่ที่คือคือมีสี่ร้อยกล่องเปิดได้หินเดียวนี่คือมันก็ถือว่าคุ้มอยู่ไหม
คุ้มพี่ถือว่าคุ้มแล้วสี่ร้อยกล่องกินหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ผมอยากได้ปีกอ่ะ
มันอาจจะเป็นจังหวะที่ผิดพลาด เอาใหม่ ตอนนี้อัดได้สามนาทีละไม่ต้องอัดถึงสิบนาทีหรอกนะเนี่ยคลิปเนี้ย
ไม่ต้องหรอกพี่
อืม ความจริงพี่ควรจะเปิด ไม่ต้องหรอกเปิดทำไมเดี๋ยวไปใส่ซาวทีหลัง เฮ้ยทำไมไม่ได้เลยวะ
หรือ
ทำไมไม่ได้เลยวะโอ้โหดูดิโอ้โหดูของ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยดูดูดูชุดชุดโอ้โหมีการดอง
มาต่อก็มาแล้ว
นี่ดองหรืออะไรเนี่ย
เออ
ฮะ
พี่เฟสส่งมาให้ผมอ่ะ
โอ้โหส่งมานี่คืออะไรอ่ะ
ที่ผมเอาปีกอยู่พี่
โอ้โห มีใครบอกนะถ่ายคลิปแล้วแบบโชคจะ drop ลงนี่ไงโชค drop ไหมล่ะมึง
เฮ้ยกล่องแรกอ่ะ
เฮ้ยได้อะไรวะ
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
กระต่ายมีแล้วเนาะ
มีแล้วมีแล้ว
เนี่ยอ๋อ โอเคมาต่อ โอ้สามร้อยกล่องโอ้โหมันอีกนานนะวิวมันไม่น่าจะ ดูจากพี่พี่ดู
มันก็อีกนานนะมันอาจจะโผล่มาตอนไหนก็ได้ใครจะไปรู้
อืมใครมันจะโผล่ตอนไหน
เฮ้ยแต่แม่งกล่องแรกแม่งคุ้มเลยอะ
คืองงเลยอะอะไรวะกล่องแรกอะไรของวิวเนี่ยฮะ ถือว่าแลกกับค่าค่าทุไอค่าคอกันไปแล้วกัน
<laughs>
เอางี้เลยนะ
ไม่พี่ผมต้องเอาปีกพี่
โห
คุ้มมากคุ้มมาก
นี่ครับ คุณผู้ชมครับอ่าวิวเขาจะเอาปีกนี้นะครับ ปีกนี้ปีกนี้ปีกนี้ ปีกนี้นะครับเนี่ยไหนวะเอา นี่นะปีกนี้ ฝันไปเถอะ
ผมกำลังฝันอยู่พี่
เฮ้ยเฮ้ยได้เฮ้ยได้อะไรวะ
เฮ้ยได้อะไรวะอ๋อได้สัตว์เลี้ยง
อ๋อ
ไม่ใช่ได้หลัง
ได้หลังได้หลัง
หลังอีกแล้ว
พี่ก็พี่ยังไม่ได้อะ
แต่พี่ต้องหินก่อนลังอีกพี่
เออโอ้โหอะไรวะ เนี่ยอันไอไอเนี่ยเปิดแบบเล็กๆอย่างเงี้ยแบบที่ใจหายใจคว่ำตลอดเลย โอ้ยมามามาหิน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 ตรงมาหินตรงมาหินตรงมา หินตรงมาหินตรงมาหินตรง
ได้ลัง
หินหินดิหิน
ไม่ได้
หิน หินนี่ลูก
แต่ปีก
หิน
ปีกมันได้ยากจริงว่ะ
หิน ไอ้ยุ่นหิน อ๋อ เอาเลยเอาเลยนะ ไอ้เหี้ยกดมันละมึงอ๋อ เออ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  ไอ้พอกัน เมื่อย ไม่ได้เลยอ่ะวิว
ไม่ได้เลยอ่ะไม่เป็นไรพี่เปิดไปเลยพี่เปิดไปเลย
ตอนนี้
ไม่เห็นนี่ไม่เห็นนี่ก็งงแดกแล้วอ่ะ
เอองง
ไม่แน่พี่มันอาจจะได้ก็ได้พี่
โอ้ โอ้มันอาจจะได้ตรงร้อยกล่องอะไรเงี้ยโอ้ยเมื่อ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 ย
ดู
อ๋อกดรัวๆกดรัวๆอันนี้คือทิศการกดอ่ะเมื่อกี้ได้อ๋อได้หลัง ตาไวตาไว ใครที่มองไม่ทันก็กดสโลว์นะครับผม โอ้ยเหี้ยเมื่อย เออ แรกๆนี่คือแบบหลุดเลยอือหือกรี๊ดลั่นเลยกู
งงอ่ะ
งงแดกอะอะไรวะ โอ้โหโอ้โห รับจ้างนะครับก็คลิปนี้ถ้าหลุดออกอ่าลงลงไปก็รับจ้างนะครับใครที่จะให้ผมสุ่มนะครับผม ก็ ไอ ดี มาได้นะผม inbox inbox มาได้นะครับผมเดี๋ยวจะทำการทำคลิปสุ่มให้เลยนะครับเหี้ยตัวนำโชคกับกูเนี่ย พอสุ่มตู้นี่โคตรเจี๊ยเลย
ไอพี่ ผมบังตีอยู่พี่
โอ้ยปีกปีกปีกมันจะมาหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะมาพี่ก็ใส่ให้แทนนะปีกเนี่ย บิวได้ปีกไปแล้ว
ไหนพี่
นี่ไงบิวใส่อยู่เนี่ยไม่เห็นหรอ
โอ้โหพี่ โคตรสวยอะ
เออเออเอาจริงๆพี่ก็กดค้างได้ด้วยกูต้องกดรัวๆทำมะเขือพวงอะไรนะ
เออ
เออเอ้า โอ้ทำไมบิวไม่บอกพี่
ผมไม่รู้อ่ะพี่
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มไวละเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไงดีวะเนี่ย ต้องกดอย่างนี้เหรอ
เลยพี่กดเลย
จังหวะ
กดไปเลยคนจะได้ไงมันก็ได้พี่
มันไม่มีจังหวะในการกดหรอกมั้ง
ไม่รู้ช่างหัวมัน
เหมือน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 พูดแบบกูคุ้มแล้วประมาณนี้ปะ
<laughs>
<laughs> อารมณ์ใช่เลยเว้ยพี่พี่ช่างหัวมันว่างั้นนะ
ได้หินมาแล้วอะพี่
แบบจะขอแบบงามๆได้ปะแบบแบบเดี๋ยวยี่สิบกล่องสุดท้ายอาจจะเราจะมาลุ้นด้วยกัน เฮ้ย ขอเหอะแบบงามๆมาลูกงามๆแบบหินงามๆอีกสักอันนึงก็มีมั้ยไม่ไม่น่าจะมีแล้วมั้งไม่น่าจะมีละโอ้แบบอันแรกก็ถือว่าโอเคแล้วอะ
โอ้โหโอเคแล้วพี่
เดี๋ยวจะ ดูโอ้โหตกใจนึกว่าได้หิน
ปีกแม่งได้ยากเหมือนกันนะพี่
อืม โอ้ย
ไม่ได้แล้วพี่
โอ้
คุ้มแล้วนี่
โอ้ยกล่องสุดท้ายเดี๋ยว ไม่ได้แล้วต้องออกไป อ่ะมารับ quest ก่อน อ่ะยกเลิกไปดิ quest อะ ลง quest quest ทำไมใครชวนเนี่ยพึ่ง สุ่มตู้
ไม่ใช่
บอกมันไป quest ด้วย อ่ะ หนึ่ง สอง
ได้เลย
สามพี่ว่าได้ปุ๋ยใช่ปะเรามาเดากันว่าได้อะไร
ผมว่าได้ที่ลุ้นตัวประจำเดือนอ่ะ
ชิบหายโอ้
ไม่ออกเลยก็ไม่รู้
มามาแรกเลยประเดิม นะครับกล่องเดียวรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องอยู่ไหนวะ เอาเอาหินหายวิว
หิน
เฮ้ยหินหายไปไหนวะ
หิน
เอาวิวเอาชิบหายแล้วอืม
เอาค้าง
เอาวิว หินหายไปไหนวะ
นั่นไง
นะไหนวะนั่นไหน อ๋อนี่ไงโอ้โหตาถั่วนี่ไงโอเค
ไหนนั่น โอ้
เฮ้ยเราเอาไปแลกเป็น อี พี ได้ไหมเนี่ย
ไม่พี่ไม่เอา
<laughs> ไม่คุ้มเลยใช่ไหม นะครับเราจะมาแลกชุดโอเคนะ
โอเคพี่
หนึ่งสองสาม เอายัง ไป
เอาเลยพี่เอาเลย
ปึ๊บโอเค
ยืด
นะครับ เฮ้ยเรามาใส่กันดีกว่า
เลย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 
เดี๋ยวนะใส่ตัวละครเด่นๆเลยเหรอ กายไหม
ยืด
โหดูดิโอ้โหดูดิค่าไซตัสถ้าพี่ใส่บิ๊กโบวะ แป๊บนึงนะ อ่ะพี่ลองใส่บิ๊กโบนะ โอ้โห คือแบบ
โอ้โห
เนี่ยดูดิต่างกับ ที โอ ที ก็แค่เกรดอย่างเดียวอะ ใช่ปะ
ใช่ใช่
เนี่ยพอพี่ใส่มาเนี่ยแม่งแม่งลดพอดีเห็นปะมันดีกว่า ที โอ ที หนึ่งอันหนึ่งอย่าง
อืม
เนี่ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ
ไม่ได้
โอ้โห ถือว่าตอบโจทย์นะครับตอนนี้นะก็ stop กันเองกันเองแล้วก็ดูนะครับผม โอ้โห
ไม่พี่มันไปดูในที่แรก Horror Park ก็ได้พี่ไม่ต้อง
เอาเหรอเออใช่เราก็ลืมไปไม่ไม่ไม่แบบ
เออ
แหมเราก็ อิดอิดไง อิดอิดนิดนึงนิดนึงนิดนึง แบบใส่ไหนใส่คอมเซ็ตมีเข้มโอ้โหดูดิ โอเคนะวันนี้ก็ ไอก็อยากจะ อวยแบบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อวยพรให้ คนที่มาสุ่มกับผมรายต่อไปอีกอีกหลายรายนะครับผมไม่ใช่แค่รายเดียวนะครับผมให้ได้หินอย่างนี้ก็อวยพรแบบให้มันดวงซวยไปนะไม่ต้องได้ไปโอเคนะก็ช่วยกันอวยพรกันไว้ <laughs> โอเคไปละ